สวัสดีครับ วันนี้มีพระปิดตาเนื้อแร่ครับ หลังยัง <coughs> หลังคือแบบยันยุ่งเลยนะครับเนี่ยมีมืออุดด้านล่างด้วยอุดทวารปิดตาปิดหู ปิดหมดครับ ข้างหลังยันเนื้อแร่ครับมีเสี้ยนแร่คล้ายๆแร่เงินนะฮะอาจจะมีส่วนผสมหลากหลายเหมือนเงินยวงเลยเห็นไหมครับเงาเป็นแร่แน่นอนครับสวัสดีครับท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดสำเร็จสาธุสาธุสาธุ